สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้จะมาทำของเล่นนะคะ ของเล่นให้น้องแมวนะคะ วันนี้คิดไอเดียของเล่นน้องแมว <laughs> มาดูกันนะคะ น้องแมวเนี่ย เขาจะเล่นไหมนะ นี่ค่ะ จัดตรงนี้นะคะ เอาฝาชีนะคะ มาครอบกันแล้วก็เอาสายเนี่ย เอาสายอะไร สายเคเบิลนะ สอดเข้าไปนะคะ มัดแน่นๆนะคะ นี่มัดสาม เดี๋ยวลองให้น้องแมวดูก่อน น้องแมวเข้าไปดูแล้ว ทดลองด้วยไทเกอร์นะคะ ไทเกอร์ทดลองแล้ว เรามาดูนะคะว่าลูกๆเราจะชอบไหมนะคะ แต่ไทเกอร์ชอบนะคะเนี่ย นะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่เราทำให้น้องแมวก่อนนะคะ เราจะไปทำให้น้องไก่นะคะ เอาไว้เป็นที่รองไก่ไข่ด้วยนะคะ เอามาสองอย่างนะคะ เอามาลองไก่ไข่ ไข่ไก่กำลังร้องนะคะ ไก่ร้องแล้วจะออกลูก น่าจะกำลังอยากจะไข่แล้วนะ นะ กำลังอยากไข่นะ เอานี้มาทำเล่นๆก่อน เป็นน้องแมวเราเล่นนะคะ นะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปลองน้องแมวกันนะคะ ไป เอาไปให้น้องแมวเราดูซินี่เลยค่ะ น้องแมวเรามาดูพฤติกรรม มาดูน้องแมวเรานะคะ กำลัง อะไรนะ อะไรเนี่ย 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 กำลังสนใจนะคะ ตัวนี้ กำลังสนใจกันใหญ่เลยนะ สนใจแล้ว เข้าไหม เข้าไหม ลองดู กำลังหาที่นะคะกำลังหานะ อ้าว กำลังหานะคะ จะเข้าไหม เข้าไปแล้ว อย่าง อย่าง เข้าไปแล้วนะคะ ตัวนี้ หาที่เข้านะคะ ไปแล้ว สนุกสนานนะคะ ตอนนี้ นะ เข้าไปแล้วค่ะ เหลืออีกตัวนะคะ ตัวนี้จะเข้าไหมนะคะ มาลองดูกันนะคะ ว่าเข้าไหม นะ หาที่เข้าได้หรือยัง เข้าไหมลูก หืม ยังนะคะ เขายังหาที่เข้าไม่ได้ เข้าหรือยัง เข้ายังลูก กระโดดเข้าไปเลยลูก กึ๊บ กึ๊บ ก้าวเข้าไปลูก ก้าวเข้าไป เข้าไปเลยลูก ของเล่นใหม่ จึ๊บ นี่เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ฝาชีฝาสามสิบบาทนะคะ สองฝาหกสิบนะคะ ไม้ เอ่อ ผ้าตัวนี้ก็ยี่สิบบาทนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบบาทนะคะ ของเล่นน้องแมวนะคะ แปดสิบบาทค่ะ สายเคเบิลไม่นับนะคะ เพราะว่าเอาอะไรมัดก็ได้ หาเชือกอะไรมัดข้างๆก็ได้นะคะ ให้มันแน่นๆ แล้วก็ตัด ตัดรูเจาะรูให้เขาแค่นั้นเองนะคะ ง่ายมากนะคะ ของเล่นน้องแมว สนุกสนานเลยนะคะ สนุกสนานเลยลูก อึ๊บ นี่ วิ่งออกวิ่งเข้าเลยนะคะ ตอนนี้ อึ๊บ สนุกสนานเลยค่ะ ไปดัดแปลงกันนะคะ ใครมีน้องแมวนะคะ ง่ายๆนะคะ นะ ดัดแปลงได้ง่ายๆเลย เอาอะไรปูให้เขาก็ได้นะคะ สวยงามนะคะ ไปหาดูของแล้วมันแพงของเล่นนะ มาดัดแปลงเองเลย งบแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวไปทำลองน้องไก่หลงให้นะคะ เจ้าไก่พญาแลก่อนนะคะ ให้เขาไข่ค่ะ กำลังจะไข่นะคะ